สวัสดีครับ เห็นหลายคอมเมนต์เลยบอกให้ว่าพี่ทำ EP 2 หน่อยมา <laughs> เริ่มไป สวัสดีครับ อ้าว ไอ้เหี้ยคนแรกก็ปัดกูเลย
เฮ้ยคุณดังไอ้
สวัสดีครับ
ครับ
ทำอะไรกันอะ
นั่งเล่นครับ stream อยู่เหรอครับ
พี่ไม่ได้ stream พี่อัดคลิปอยู่
ขับรถได้บาทนะแม่ได้
โอ้ยมึงไม่รอปากกาดิมึงยังมาว่ากูยังสิไหน
ว้าวอุ้ย
อุ้ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
ไอ้โทนี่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 
<laughs> อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่โคราชครับผม
เออคนโคราชบอ
แมนแล้ว
อุ้ยสาว
เฮ้ยอย่าเลือก เดี๋ยวถ่ายก่อน
เฮ้ยอะไรมันตื่นเต้นอะไรนักหนาวะฮะ โกดาว ขอดูสาวๆหน่อย ไม่ทันแล้วมาปางไงมาปางมันไม่ทันแล้วคนสวยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยคนดัง
เฮ้ยขอคนที่เราไม่รู้จักหน่อยได้ไหมแบบไม่รู้จักเราอะว้าวสวัสดีครับ เอ้า เฮ้ยทำไมไม่ไปโรงเรียนฮะ
เฮ้ยนาคุณไว้เหี้ย
เว้ยคุณหนากูมันสิคุณมึงละลานาคุณเอ้ย โอ้ยเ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 อ้ยโอ้นาโอ้นาคุณเด้าเสย
สวัสดีค่ะหล่อมากเลยอ่ะพี่แว่นมานี่มา
คุณแม่เรียกคุณแม่นะคะไม่ใช่ อันนี้ค่ะโอ้ยเสียงพัดลมดังมากเลยลูกสาวลูกสาวทำอะไรอยู่คะไม่ แม่ไม่ได้ดังเรียกแม่สิ
แม่
ขาลูกสาวลูกสาวอายุเท่าไหร่แล้วคะ
14ค่ะ
มีแฟนหรือยังเนี่ยผู้ชายมาจีบหรือยัง
พี่คนดังเหรอ
ไม่ เอ้ยชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่ออิเมจ
อิเมจ
พี่อย่าพูดดัง
ทำไมอ่ะทำไมพี่จะพูดดังไม่ได้ฮะพี่จะพูดที่นิดเดียวเอง
เดี๋ยว
ฮะพี่พูดไม่ได้เลยเหรอ อุ้ยนี่แหละสาว
เฮ้ยเฮ้ย
ว้า
อะไรวะชื่ออะไรวะพี่เขาชื่ออะไรวะ
กูชื่ออะไร
ไม่รู้
พี่ชื่ออะไร
ลืมเห็นอยู่ใน TikTok ผ่าน
3
มากครับ
2
ครับกัน
1
อย่าเพิ่งไป
ว้าวยังอะไรยังอะไร
เฮ้ยพี่ร้องเพลงคืนนี้ไปหาได้ไหมทำงานเหนื่อยอย่างอ้อนอ้อน
เย้ ยังนึกชื่อกูไม่ออกเลยพี่ชื่ออะไร
จากอะไรนะใบให้หน่อย
ยังอะไร
ยังอม
เอ้ยใช่
ยังไม่อาบน้ำ
เอ้ยอาบแล้ว
พี่ไม่คิดว่าจะเจอพี่เลยนะ
โอ้ยธรรมดาซะที่ไหนล่ะพี่ก็มา on tour แล้วเนาะ
หนูเพิ่งเจอว่าหนูเล่น2 วันแล้ว
พี่ก็เล่น3 วันพี่ชนะ อุ้ย
อุ้ย
น่ารักจังเอ้า
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่เหรอพี่ชื่อบิวบอง บิวบอง
ไอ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 
ไอ้ยี่
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ปาร์ตี้กันหนอ
พี่เอาหนูไปลงช่องด้วย
ได้
หนูไปลงช่อง
ได้เราชื่ออะไร
เอาเลยพี่
เราชื่ออะไร
ลงเลย
เราชื่ออะไร
ชื่อตาลค่ะ
น้องตาลน้องตาลลงช่องพี่เลย
พี่ผมชื่อแกม
น้องแกม
ผมชื่อโบ
น้องโบ
ผมชื่อแกม
น้องแกมเอาเต้นด้วยกันก่อนเร็วจะลงช่องแล้วเต้นด้วยกันก่อน
เพลงพี่วันเลยไอ้ กูยังเอ๋ยอยู่เลย
อุ้ยอุ้ยน่ารักเลยอ่ะให้พี่ดูดวงให้ไหม
ดูเป็นเหรอ
ดูเป็นแต่ว่ามันต้องใช้ ID Line นะในการดูเดี๋ยวรบกวนเรากรอก ID Line เราหน่อยได้ไหม
ไลน์หรือ IG
IG ก็ได้นะเรานะเดี๋ยวพี่ดูดวงจาก IG นะ
เหมือนกันละมั้ง
ทั้งหมดแถวตรง
คุณดังคุณดัง
เอาพี่ให้พูดใหม่คนดังหรือคนเท่เอา
คน อะไรนี่
กูไหนนี่วะสันเฮ้ย เฮ้ยคนดังเฮ้ย ทำอะไรอ่ะ โอ้โหแว่นมานี่มาเช็ดใบตองมานี่มา
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่น Roblox เปล่า
เล่นครับ
เอาไหมพี่เติม Roblox ให้
ครับครับครับ
คนละ40 บาทก่อนตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องทั้งหมดแถวตรงเรียงหน้ากระดานทำตามคำสั่งได้พี่เติมให้เลยขวาหัน โอ้ยหันอยู่คนละทางเลยไอ้เหี้ยเอ้ยทั้งหมดหน้าตรง วันทยาครับ ทั้งหมดตีลังกากลับหลัง โอ้ยทำไม่ได้ อดแล้วถ้าทำได้พี่เติมให้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
สวัสดีครับ
เฮ้ยมึงจี้กูได้ไง เฮ้ยสวัสดีครับคุยกันดีๆนะเว้ยมีอะไรคุยกันดี
พี่ พี่ผมเห็นพี่ขี่รถในบ้าน
ๆไม่จริงไม่จริงเอาปืนลงหรือยังโอเคโอเคมีอะไรคุยกันดีๆนะเว้ยเฮ้ยไอ้สัตว์
เราติดตาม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 
เออรู้แล้ว
ป้าโทวันไลน์ป้าโทวันไลน์
รักครับรักครับน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ไอ้น้ำค่ะ
ไอ้น้ำไอ้น้ำใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้น้ำใจเย็นๆเอ้ย กูไม่กล้าปั่นเลยเนี่ย ไปอ่ะมานี่แหละวันนี้นะครับก็โอ้โหเจอแต่ไม่เจอผู้หญิงเลยไม่เจอนักศึกษาเลยเขาเล่นเวลาไหนกันวะใครรู้ว่านักศึกษาเล่นเวลาไหนก็ <laughs> คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะรู้สึกว่าตัวเองมี FC ตัวน้อยเยอะนะครับก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์เพื่อนด้วยนะฮะถ้าชอบอยากดู EP 3 คอมเมนต์มาได้นะเจอกันคอนเทนต์หน้าครับผม bye bye สและ